นี่ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยว เข้าจอเต็มๆเลยนะเนี่ยนะ
ไอ้ก็ได้ยินเสียงหลานเจ้าห้องอยู่นะ
เออ อยู่บ้านยาเพน
ใช่ไหม
เออ วันนี้ทิ้งหลานเลยวันนี้
ว่า
ทิ้งหลานมากินก๋วยเตี๋ยว
ทิ้งหลานมาเซลฟี่เฉยเลย
เซลฟี่เฉยเลยวันนี้
มากินก๋วยเตี๋ยวนี่
มากินก๋วยเตี๋ยว
ไปหลานน้องไม่กิน
โอ้ไม่ถูกกับหนู
อ้าว
เหรอ
มันแล้วกูก็เรียก เรื่องอะไรอ่ะ
ได้ยินเออ
แหมขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาก่อนเดินมา
มังกรก็อยู่กับย่าเพนวันนี้
เห็นได้ยินเสียงไอ้มังกรร้อง
เติมน้ำน้ำมันเดือดป่ะน่ะ
เดือดสิไม่เดือดได้ไงอ่ะไฟเปิดตลอด
ไม่ใช่ในถังน่ะเติมอ่ะ
น้ำร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังยายเค้กซื้อนี่ให้หนูหน่อยนะ จะไปแจกกัน
เจ๊แดงกวงไว้หมดก่อนเนอะ
แบบนี้นะ
อร่อยใช่ไหม
ได้เวลาแจกงานไง
ฮะ
ฮะ
ฝากว่าคนตึกจะมากินฟรีนะเอาถุงมาใส่ด้วย
เออเอาหม้อ
คะถามดิ
เอาถุงมาใส่ไป
ถามมาได้ว่าอ้าวตะบัดมา
ใครไม่มีใคร
ไม่ใครเราอยู่
เออมากิน
บอกว่าใครจะมากินเอาถุงมาใส่ด้วย
อ่าถุงเตรียมหมดเลย
นึกว่าขา
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอไม่ใช่หรอก
เอาหม้อมาได้เดี๋ยวมันเพียด เอาถุงใหญ่
ถุงใหญ่ๆ
ค่ะ
ๆ ใช่
ยังไม่เหลือเลย
ขายเส้นหนูให้เส้นเดียวว่าหนู
เอา
เรื่องมาก
เอาเอาเอาเป็นเอาเราไปกับแก้มได้หมด
เอาแก้มหนูไปจับได้ป่ะ
โอ้ยลูกใจผมเมื่อไรเขาจะมา โอ้เขาไปท่องเที่ยวเขาเงินไม่อึดเขาไปท่องเที่ยว
เงินไม่อึดเหรอ เขาไปท่องเที่ยวเงินไม่อึดครับ
ถึงหม้อ
ก็เลยได้ใครกิน
ถึงอะไรนะคิดถึงอะไร
ถึงขาหมู
ขาหมูเยอรมัน
ฮะ
เนี่ย
จ้ะใครก็คิดถึงขาหมู
เออก็เห็นถึงดีไม่คิดถึงดี
ไม่คิดถึงขาคนเลยเนาะ
ได้ขาคนไม่คิด
คิดถึงแต่ขาหมูกัน
แล้วจะถือได้ไงล่ะคะ
เขาเก่งจะตายคนนี้
อ้าวไปละครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
เดินไว้เดินไว้สุขภาพแข็งแรง
ใครไม่ช่วยน้องมันกินข้าวแล้วกินข้าวเหรอไม่รอดแล้วก็กินข้าวแล้วกันนะ
โอเคจ้ะจะได้ไม่เปลืองขอบคุณนะคะ
ครับผม
พูดจาไม่พอเลย
อืม
ไม่เปลืองไม่ต้อง
เดี๋ยวไหมคะ แจกฟรีค่ะ ค่ะ วันนี้เกิดวันเกิดไหมคะคนสวย
ไม่ขายไม่ขายหลายวันเลยนะ
ขายพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เปิดร้านแล้วค่ะ ไม่แจกเดียว อ่ามีแต่คนคิดถึงขาหมู
อืม
เอาขาแม่ค้าไปก่อนกันแล้วกัน
เอาขาแม่ค้าไปก่อน
นั่นน่ะสิ
จ้า
เส้นเดียว
เล็กมากินก๋วยเตี๋ยว
เออ
ก๋วยเตี๋ยวฟรีก๋วยเตี๋ยวฟรี
เอ้าเจ๊เหนือมาช่วยแล้วเหรอวันนี้ไม่เลี้ยงให้เหนือเหรอ
อ๋อแม่เขามาค่ะ เส้นเอาเส้นมีเส้นเดียวนะคะ
ว่าน้ำไม่พอ
ได้
ขอไปให้ลูกผู้จัดการนะ
ได้จ้า
การเผื่อแผ่ชาวบ้าน
อะไร มันไม่มี
เตี๋ยวฟรีมา
ไม่มีถุงนะใส่ได้แต่ถ้วย
ไม่มีถุง
ไม่ใส่ถุงให้นะ
ใส่กระมังได้ไหม
ได้กระมังได้ไหม
มาเขากินแล้วไม่ใช่เหรอคนนั้นยังไม่กินนะ
ได้
นี่น่าโลมาพี่น้อง
คนถามว่าคิดถึง
ถาเบิ้งจังหน่อยเขาเจ้าก็มาซื้อของแบบนี้มาซื้อของออกมากินก๋วยเตี๋ยว
ดูผ้าเขียวไปก่อน
ค่ะภาพจงเจริญนะคะ
อ่ะอันนี้เขาก็จะกินได้ไหมใส่เอาเอง
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองถูกหวยก็ให้ถูก ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ได้มั่งก็ได้สิคะ
ให้คุณหญิงด้วยได้ไหม
ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าถือไปได้ไหมคะไม่หวงค่ะ
เอาแค่นี้
หมดแล้วก็หมดเลยค่ะ
ค่ะนะ
เออ
ใส่ไปเลย ยายไปไหนแล้ววะ
ยายอยู่นี่แหละกำลังเซลฟี่อยู่
ทางสุขา
ยายยูทูบเบอร์ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง
อย่าเอ้ยมัวแต่ขาย
มีแต่คนกลัวไม่ได้แดกเว้ย
ยังจะกลับได้ไง แล้วก็เขาออกมาแล้วก็ดูแล้วจะดูอ่ะ
ยายต้องบอก
เออ จ้า
ไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอาน้ำลง
อืมเวลาจะไปก็ต้องเอาไปอีกสักสองอันเออ
ใส่ไปหน่อย เอาผักใส่ไปนิดนึง
กินหมูเป็นด้วยเหรอ
ไม่เอาก็ได้เสียดาย
ไม่อยากให้เลยคนหล่อเนี่ย
เออ
ของของพี่ที่ทำงานนะ
แล้วทำไมไม่เอาอ่ะกินสิลูก กินเลยกินก่อน
กินฟรี
กินก่อนกินก่อน
หนูเอาไหมคะลูก
เอา ให้น้องไปด้วยนิสัยดีเนี่ยไปส่งของที่บ้านประจำ
ช่วยช่วยนะคะนะคะ
ไอ้ช่วยเดิน
ของผมแยกน้ำได้ไหมฮะยังไม่ได้พักเลย
เรียกน้
ไม่กินตอนบ่าย
แยกน้ำให้เขาหน่อย
อันยาน้ำใส่ถ้วยเลยนะ
โอ้ย
ใส่เลยก็ใส่
ใส่ถุงไม่ได้เปล่าอ่ะ
ไปกินก็ได้แหละ
ตัวแยกเขาให้ ปกติก็จะไม่แยกนะเขารักน้องนะเนี่ย แม่ ขออิ่มมาลูกขออิ่มไหมเอาอีกเจ้ผักเส้นน่ะเอาไหม
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีลูก
ำสวัสดีค่ะ
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้นั่งได้
นั่งกับคุณพี่นะ
นั่งเลยลูกตรงนี้ก็มี
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไลฟ์สดด้วยเหรอ
ไม่
ป้าไลฟ์สดขับไม่ตาย
ไม่ได้ไลฟ์สดหรอกถ่ายวิดีโอนี่แหละธรรมดาธรรมดา
ร้อนนะเปล่า
ขอน้ำอีกหน่อยได้ไหม
น้ำเหรอ ที่บ้านไม่เอาน้ำมา
<laughs> เห็นไหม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 
แจกในปากนี่จริงๆว่า
กวนอีกแล้วกวนอีกแล้ว
วนอีกแล้วเนี่ย
กวนอีกแล้ว
น้ำที่บ้านไม่มีก็บอกมาดี เอาค่ะลูก
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ถูกเลขวันนี้
ค่ะ โชคดีคนละครึ่ง
ดีคนละครึ่ง
เกิดใครคะ
เค้ก
Happy birthday ค่ะคุณเบญจพัฒน์อยู่ดีครับ
Happy birthday to you to you
ตอง
เดี๋ยวแถมลูกชิ้นให้
ตองตองไปเล่นไปต่อ
ทิป
เออเออไอ้ทิปเหรอเนี่ย
ไอทิพย์คนเนี้ย
เขาเรียกผิดเว้ย
ไอตองนอนอยู่บ้านนอน
มาดูชีวิตในเมืองกรุงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ชีวิตในเมืองกรุงหาเงินหาทอง ตื่นตีห้า
หาเช้ากินค่
หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า
เออธรรมดาไปเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะร้านไหน ไม่ว่าจะร้านไหน
ำฟรีจ้ามา
ฟรีฟรี
มีถุงมาไหม
หาก่อน
พกถุงมาได้
ไม่มีถุงอะเด
บอกเขาแล้วเมื่อเช้านี้บอกให้พกถุงมาด้วย
โอ้ไม่มี
ให้กินเอาเถอะ
ไม่มีก็ต้องนั่งกิน
ไม่กินก็ต้องถือป้า
ยายหมวยระวังโดนไม่ให้ใครเลยเค้กอะ
รอก่อน
พิเศษ
นี้บอกมา ถุงไหม
มีเส้นเดียว
มีเส้นมีก็กั้นไว้ทำไมอ่ะ
ขายเตี๋ยวขายเตี๋ยว
รปภอยู่นะเห็นไหม
มาเลย
ต้องเข้า
มีถุงให้นะแล้วจะใส่ชามทานที่นี่ได้ถ้าก็มันเป็นเด็ก
น่าจะไม่อิ่มเพราะว่าคุณไม่รู้จัก
มีเส้นเดียว
มีเส้นเดียวนะ ค่ะ ใครเลือกเส้น
ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
ของฟรีมีเส้นเดียว
ใครห้ามเลือกเส้นนะ
ของฟรีมีเส้นเดียว
อ่ะพี่นันก่อน
ดีที่มาคิดตอนนี้ถ้าเที่ยงก็ไม่ทันจะเยอะ
เห็นนะ นี่มันไม่เปิดตัวหรอก เพราะว่ามันคุยกันแต่มันก็เลิก
งานเยอะ
กูนี่คือถือว่าโชคดีมากเพราะงานแต่งงานไม่ใหญ่กูชอบมาก ถ้าสมมติกูต้องแต่งเช้าใช่ป่ะอีโม่ต้องสั่งหนังสือแล้วกูทรมาน
อ่า อ่า
เอา
โรงงานโนหน้าโรงงานโลมา
เอ้น้ำพริกเพิ่งกินดิเมื่อกี้นะ
อืม อ่า
เทมาเลยมาเลยเดี๋ยวเที่ยงแล้วคนเยอะ
ทันก็ทันทันไม่ทันก็ทันไม่ทัน
เดี๋ยวไหนคร
เดี๋ยัว
บเป็นวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าจะถูกไว้ยากตาย
เบื่อเหมือนเดิม
หน้าเดิม
นี่แจกฟรีเหรอ
จ้า
จริงเหรอ
จ้า
ไม่กิน
จะกินไหมล่ะ บอกเข้าไป
จะซื้อ
เกิดวันเกิดวันเกิด
เธออยากจะ
อ๋อวันเกิด
เธออยากจะแจก
Happy birthday ดิ
Happy birthday แจกตังค์ด้วย
<laughs> อ่า เจ้าภาพ ลูกสาวลูกสาวเจ้าภาพ
เสียตังค์ ออกไปหรอก
พูดดีนะเราเนี่ย
เอาเราพูดจริงใจเนอะ
โอ้จริงใจ
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
อ๋อ อันนี้ก่อสร้าง
ก็สีฟ้า
อ่า
ออกมันคือ
ดีฮะดีฮะผมผมจะได้รับผลประโยชน์ไปด้วย
อืม
จะได้ กินฟรี
ผมจะได้ทานฟรี
ค่ะ
ตังค์อยู่ครบด้วย
ค่ะ
น่ะน่ะถังขยะ
ค่ะ
โอ้
พกถ้วยมาด้วยเลยค่ะ
มาแค่นี้ก็พกถ้วยมาด้วยอ่ะ
บ้านพกถ้วย ไอ้นี่เข้าท่านะพกชามเอง
อ่า
พกถ้วยมาด้วยค่ะ
แจกก๋วยเตี๋ยวแจกก๋วยเตี๋ยว
พกถ้วยมาด้วย มาแค่นี้ก็พกถ้วยมาด้วย
โอ้
เริ่มเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ก็เห็นไหม อันนี้ทิ้งมังกรไปเลย เอาแล้วมังกรอ่ะ มังกรมันอยู่กับย่าเพนอ่ะ
รถก็จะไม่มีอ่ะ
เที่ยงแล้วเขากำลังกำลังจะออกมาจากโรงงาน อ่า
กินได้ให้จะนั่งกินที่โต๊ะกินได้
เที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วครับ
เออมันไม่กินก่อนนะพี่ใจ
แจกก๋วยเตี๋ยวค่ะแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีค่ะกินฟรีนะคะ
มาแล้วมาแล้ว กำลังออกมา
มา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 
เส้นเดียวค่ะ
ฟรีจ้าฟรีจ้าวันเกิดจ้า
เส้นนะคะเส้นเดียวนะคะ
โอ้โหไม่ไม่
อืม
อร่อยอยู่แล้วแจกฟรีค่ะ ได้เลยค่ะแจกฟรีค่ะ
แจกฟรีแจกฟรี
มามากินของฟรีจ้า
อืมเห็นไหมกำลังออกมา ชีวิตอยู่ในกรุงเทพพี่น้อง
แม่ค้า
ลำบากมากเลย
ลืมเลยอ่ะ
แจกฟรีแจกฟรี วันเกิดของแม่ค้า
ใครยังไม่กินข้าว
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลลองท้องก่อน
อ่า
เส้นเดียวค่ะเส้นเดียวนะ
วันเกิดของเจ๊เค้ก แกงตัวนี้ร้านข้าวแกง ร้านไอ้ไม่ใช่ร้านข้าวแกงร้านอาหารตามสั่ง พูดไม่ถูก ขึ้นกำไรให้ลูกค้า วันเกิดเจ๊เค้กคนขึ้นลูกค้า ขึ้นกำไรให้ลูกค้า กินเลยค่ะกินเลยค่ะ คืนกำไรให้ลูกค้าคืนกำไรให้ลูกค้าวันเกิด วันเกิดเจ๊เค้ก
แปดสิบ
อืม
ต่ำสุดก็เจ็ดสิบเลย
แปดสิบบาท คุณนะงามงามพี่น้อง อืม
ตอนนี้ให้หนูยี่สิบบาท
สวยสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
หน้าโรงงาน อืมไปไปกินไปกิน ไป กลับแล้วกลับแล้ว ฮะ รถ สวัสดีค่ะ <laughs> คนมาอย่างนอนเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปกันเด้อ ถ่ายตอนยางดอกวะ โอ้ สีม่วง เออขอบคุณค่ะ
ใส่กระเป๋าไปได้ไหมแม่
ใส่ในกระเป๋าเลย
ลองรถนะแม่ ลองรถนะครับ
เหรอ หิวนะเนี่ยหิวหิวนม
นี่นี่ก็กล่องนึงเนี่ย
เออกล่องมันเอาลงมา มันจะกินไง มาแต่ตลาด <laughs> อ่า อร่อยไหมนมเปรี้ยวอร่อยไหมมังกร สวัสดีครับ เอาอะไร เดี๋ยวซ้ำนี่ละพี่น้องเลย มาถึงบ้านแล้วครับ มังกรจะทำอะไร ไม่มี มีแต่เงินล้านอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่จะเอาใส่นะเงินล้านน่ะสิบสองล้านน่ะ